พี่ไม่รู้เหรอที่เขาถามว่าประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนไหม
ยังไง เออ
ผมตอบเลยว่าไม่
ว่าทำไม
ไม่เนี่ยไหม้หมดแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีอิน
สวัสดีครับพี่พึ่ง
อ้าว
เอากันอีกแล้วนะครับ กับรายการอยากรู้แต่ไม่กล้าถามนะครับ EP ที่5แล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะมันทำให้เราไม่สามารถมาเจอกันแล้วอัดคลิปได้
ครับ อ๋อ
วันนี้พามานอกสถานที่แล้วเนี่ยขับรถมาเนี่ยโหแดดอย่างร้อนเลย
เจ๋งครับ
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์นี่มีประกันอุบัติเหตุหรือยังครับเนี่ย
มีดิระดับพี่ไม่มีได้ไงประกันอุบัติเหตุเนี่ย
มีแล้วนะ ผมมีแขกรับเชิญมา
เหรอ โอ้โห
อยากจะบอกว่า แขกรับเชิญนี้น่าสนใจพี่
ครับยังไงเอ่ย
โปรไฟล์โสด
โอ้
เขาอยากจะเหมือนมาขอคำปรึกษาว่าเอ๊ะจริงๆคนโสดเนี่ย จะต้องวางแผนชีวิตยังไง
อืม
อาจจะในส่วนเกี่ยวเนื่องของการวางแผนการลงทุนหรือแม้กระทั่งเรื่องการวางแผนเรื่องของประกัน
อ๋อได้ได้ได้พี่ก็อยากรู้ว่าทุกวันนี้เขาวางแผนยังไงนะ เออมาแลกเปลี่ยนกันดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวขอเชิญแขกรับเชิญเลยครับสวัสดีครับหญิง
สวัสดีค่ะอีสวัสดี
มาแล้วแขกรับเชิญของเรา
โอ้
ค่ะพี่
ครับพี่
สวัสดี
เพิ่ง
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
พี่
ค่ะ
ครับ
หญิงคุณหน้าคุณตา
หลายๆคนในรายการเราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาหญิงอยู่แล้วนะครับ
อืม
เนื่องจากที่ที่แล้วเนี่ยรายการเรามีการไลฟ์ผ่าน Facebook นะครับหญิงก็เป็นอีกหนึ่งในที่ปรึกษาของบริษัท
ใช่
GB เรา
อ่า
ที่เชิญมาวันนี้เนี่ยคือลูกค้าหญิงส่วนใหญ่เนี่ยเขาพอร์ตที่เขาดูแลเนี่ยเป็นกลุ่มคนโสด
อืม
ก็เลยอยากให้หญิงมาช่วยแชร์นะว่า ทำไมคนโสดถึงจะต้องวางแผนด้วยครับ
จริงๆพี่สงสัยมานานแล้วเพราะว่าพี่เองอ่ะก็เป็นหนึ่งในคนที่โสด
อ
เอือซึ่งพี่รู้สึกว่าคนโสดอ่ะแม่งไม่มีภาระเว้ยจริงป่ะ
ม
ใช่ใช่แต่ถึงเราไม่ได้มีภาระอย่างนั้นเนาะแต่ว่าเราก็ต้องแบบอย่างสมมติปัจจัยสี่อะเราก็ต้องมี
เออ อ๋อ
เนี่ยเราก็ต้องเตรียมอาหาร
ยังไง อืม
เตรียมเครื่องนุ่งห่มเตรียมที่อยู่อาศัยเตรียมยารักษาโรคอันนี้แบบพื้นฐานเลยเนาะ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อย่างสมมติว่าเราเตรียมอาหารนะ
อืม
อย่างแบบเมื่อแบบสมัยเราเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวชามละ15 บาท
พี่ทันจานละ20
อ่ะก๋วยเตี๋ยวชาม
บอกอายุอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวชามละ20อ่ะพี่เพิ่งก๋วยเตี๋ยวชามละ20แล้วปัจจุบันก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่
เออเออ อุ้ยตอนนี้ 50
พี่เพิ่ง อ่ะ50
50
อ่าฮะ
เนาะ 50
เนื้อก็60เนาะ
ถ้าในห้างนะเป็นร้อยเออ
ใช่ ในห้างก็เป็นร้อยข้างนอกก็50อันนี้ก็คือแบบเราก็ต้องเตรียมอาหาร
ใช่ใช่ใช่
ใช่เราก็ต้องแบบเตรียมแบบเงินสำหรับแบบอาหารของเราในอนาคตเพราะเรายังต้องกินต้องใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายพวกนี้มันก็แบบมันก็เฟ้อขึ้นเนาะ
อ๋อ มันเหมือนค่าใช้จ่ายพื้นฐานนะเนาะ
ใช่แค่พื้นฐานเลย
แต่สมัยก่อนกินจานละ20ปัจจุบันจานละ40 50 โอ้
ใช่
รายได้มันต้องเพิ่มขึ้นดิใช่ป่ะเออ
ใช่ อ่ะเครื่องนุ่งห่มแบบ
อ่า
สมัยก่อนเนอะเราก็แบบอาจจะแบบซื้อเสื้อผ้าธรรมดาไม่เท่าไหร่ค่าเสื้อมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดว่าขึ้นขนาดนั้นแต่เครื่องนุ่งห่มมันก็ไม่ใช่เสื้อผ้าอย่างทุกวันเนี้ยแสงแดดแผดเผาเรา
เออ ใช่ใช่
อืม
เออ
ค่าครีมกันแดดค่าอะไรเงี้ยมันก็จัดอยู่ในแบบ สิ่งที่เราต้องใช้เหมือนแบบเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
แอ c เซสซอรี่มันเยอะขึ้นอืม
ใช่ แบบ ยารักษาโรคอะ
อ่า
ยารักษาโรคอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอะโรคที่เราเตรียมตัวมันก็อาจจะมีแค่โรคธรรมดาหัวใจความดันเบาหวานถ้าแบบอายุเยอะขึ้นก็เริ่มมีแต่เดี๋ยวนี้แบบพี่ก็เห็นว่าแบบโรค
อ่า อ่า
เพิ่มมากขึ้นเนาะ
อ่าใช่
อย่างแบบเอาค่ะโรคแบบ โรคธรรมดามันก็เพิ่มขึ้นโรคติดเชื้อก็เพิ่มขึ้น อย่างโรคที่แบบไม่เคยมีในยุคสมัยก่อนเลยปัจจุบันเราก็ได้เห็นแล้วว่ามีโรคหลายอย่างที่เพิ่มขึ้นโควิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนแบบมะเร็งเราอาจจะเจอแบบ
อ๋อ อ่า อ๋อ เออ
ที่ได้ยินมากๆก็คือแบบมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้แต่เดี๋ยวนี้มันแบบ
อ่า
มีมะเร็งแค่เกือบในเกือบทุกอวัยวะใช่เราก็จะเจอแบบชื่อโรคมะเร็งแปลกๆมะเร็งในลูกตามะเร็งในลิ้น
ทุกอวัยวะ อ๋อ เออ เออ ใจก็มีป่ะช่วงหลังๆพี่ก็เห็นว่ามันมีเออ
ใช่ เพราะฉะนั้นแบบมันก็เป็นอะไรที่เราแบบต้องเตรียมไว้
เออพี่สงสัยอย่างหนึ่งอีนสงสัยเหมือนพี่ไหม
ว่า
แล้วคนโสดเนี่ยโอเคคนทุกคนแม่งมีเป้าหมายเว้ยแล้วคนโสดอะที่หญิงไปวางแผนนะเขามีเป้าหมายอะไรบ้างที่ให้เราแบบให้จีบีหญิงอย่างเงี้ยได้จัดการวางแผนให้เขาอะไรอย่างเงี้
พี่พึ่งก่อนสมมติว่าพี่พึ่งไปวางแผนให้คนที่ไม่โสดพี่พึ่งจะวางแผนอะไรให้เขาบ้างโดย
ย อืม
ส่วนตัวของเขาเลย
อ๋อ
แบบเป็นที่ไม่ได้เกี่ยวกับแบบครอบครัวหรือลูกหรืออะไรเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่ก็หนึ่งก็วางแผนรายรับรายจ่ายเขาเมื่อกี้เพราะว่ามันต้องกินใช้ใช่ป่ะ
อ่า
สองมันก็ต้องวางแผน สุขภาพประกันสุขภาพเพราะถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยโอ้โหค่ารักษาพยาบาลไม่ถูกนะเดี๋ยวนี้เออ แล้วก็ ข้อสามพี่ว่า สิ่งที่เห็นก็คือยังไงโสดแต่ก็ต้องแก่อะโสดก็ต้องชราเออ
เกษียณอายุ
ไม่เออมันไม่ได้ทำงานได้ตลอดหรอกทั้งชีวิต ก็น่าจะต้องมีการวางแผนเก็บเงินเพื่อตอนอนาคตที่เราหยุดทำงาน ประมาณเนี้ยหญิง
คนไม่โสดเนาะตอนที่เราแบบแก่ไปเราอาจจะมีแบบลูกหลานคอยดูแล
อ่าอ่า
เออ
อ่า
แต่พอเป็นคนโสดเราก็ต้องเตรียมเผื่อไว้ส่วนนี้ด้วยว่าเราอาจจะไม่ได้มีลูกหลานคอยดูแลบางคนก็อาจจะไปดูแบบที่อยู่อาศัยในเรื่องของบ้านพักคนชราข้อมูลสถิติล่าสุดก็คือแบบเดือนละประมาณ2,000กว่าบาทคือเหมือนกับเป็นค่าสมาชิกเนาะยังไม่ได้แบบรวมค่าใช้จ่ายอย่างอื่น
อ่า อ่า
ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบเขาจองกันแบบ
ก็ไม่แพงนะ
มานานมากแล้วเราก็แบบพื้นที่ก็มีจำกัด เราก็คงจะแบบไม่ได้สามารถเข้าไปอยู่ อย่างนั้นได้แล้วมันก็จะมีแบบขึ้นมาไล่หลาย
เออ
step มากตั้งแต่เดือนละแบบ20,000จนถึงเดือนละหลักแสน
เดือนละหลักแสน
ใช่
งั้นแสดงว่าพี่เพิ่งคิดแบบผมไหมว่า
ยังไง
จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าทุกสถานะที่คนเป็นโสดมีครอบครัว มีลูกมีอะไรเนี่ย การวางแผนนี่มันสำคัญนะพี่
อืม
ว่าไหม
พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเอาจริงๆนะคือทุกสถานะอะมันเหมือนกับต้องมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตอะเนาะเหมือนเราจะรู้ว่าเราจะต้องเดินทางไปตรงไหนอะเนาะแล้วเรารู้ว่าเราต้องเดินทางไปตรงไหนอะเราก็จะกลับมาทบทวนกับตัวเองดูว่าเออณตอนนี้เราถึงไหนแล้วมันก็เลยเป็นที่มาว่าบริษัท Gbfinancial Planning ของเราเนี่ยแหละเราก็เลยให้บริการ ด้านการวางแผนทางการเงินตามเป้าหมายของลูกค้าเป็นสำคัญเราจะยึดมั่นในทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสงบสุขทางใจ
อืม
มากที่สุดในการวางแผนการเงินกับเรา
โอเคสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณหญิงด้วยนะครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและทีมงานทุกๆท่านนะครับจะได้ทำคลิปดีมีสาระออกมาแบบนี้อีกนะครับ